ไอ้วูบหลับไปอ่ะที่เกิดอะไรขึ้นโอ๊ต
ยังไม่มีอะไรเลย ตอนนั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ปะ
ใช่
เราจะใช้ชีวิตต่อกันยังไงเนี่ย มาแล้ว EP
ฮัลโหล กลับมาแล้วครับ
12
WandO React EP 12 ของคั่นกูนะครับ สบายดีนะทุกคน เดี๋ยวเราดูไปด้วยกัน
อีก 2 ตอนจบแล้ว
มีที่นั่งยังอ่ะนั่งนี่ได้นะ
สถาปัตย์ก็งานเยอะไม่ใช่เหรอทำไมมีเวลามาเที่ยวได้
กูลืมทาครีมกันแดดมาว่ะ พี่มีกันแดดอ่ะยืมเปล่า
ตอนที่แล้วน่าจะเป็นตอนที่สนุกตอนหนึ่งเลยนะ
แฟนผมดูแลเองได้พี่เพราะเรายังมีกิจกรรมอื่นๆ
โดยเฉพาะตอนท้ายอ่ะ
ชอบตอนที่เขา flashback ไป
นั่นก็คือกิจกรรมทดสอบ
อธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้น
โดยทุกคนเนี่ยต้องจับคู่กันแล้วก็เข้าป่า เป็นไรปะเนี่ย มามาค่อยๆลุกมา
เขาบอกว่าป่าที่เราจะไปอ่ะดาวสวยมากเลยนะเว้ยไปดูกันปะ
กูว่า ต่อไปนี้มึงก็มีเรื่องดีแล้วมั้ง
นี่ตอนนี้โรแมนติกตอนมาดูดาวกันแล้วก็มีเพลง ดาวนับทั้งฟ้า
ดาวและฟ้านะและจำเนื้อไม่ได้
ไอ้สารวัตร ไอ้ไทย
อุ้ยมาละ ดาว
พวกมึงทำอะไรกันเนี่ย
นับร้อยที่มีอยู่เต็มท้องฟ้า
แล้วทำไมไม่กลับไปพัก ให้หาตั้งนาน
<laughs>
ติดฝนเลยพี่
เขาไปนั่งจีบกันตั้งนานจนกระทั่ง
ที่นี่เนี่ยนะ แล้วผมเลือกได้เหรอมันมีที่ไหนหลบอ่ะ
ทุกคนรออยู่
แน่ แน่ๆเลยพวกมึงสองคนเนี่ย
<laughs>
อะไร
จับได้แล้ว
ไปเถอะมึง เฮ้ย
เพลงน่ารักเนาะ
อืม
เป็นเพลงของ Scrubb ใช่ไหม
I don't know.
พวกมึงนี่นะ
อุ้ย นี่เกาะใครอ๋อเกาะสารวัตรนึกว่าเกาะ
กลับแล้ววันนี้
พี่มิน
กูว่าเดี๋ยวมันขึ้นไปรอบนรถก็ได้ไทย เดี๋ยวพี่กูช่วยพี่เอาเก็บเอง
พี่ดิน
จะทำอะไรอ่ะ
กับกรีนจีบกันอยู่ข้างหลังนะน่ารักดี
ไอจำชื่อเขาไม่ได้สักทีเลยอ่ะ
มิน
มินเออ หรือเขาจะชอบกัน
ถ้าเรื่องเมื่อคืนก็ ขอบคุณนะพี่ ที่ช่วยตามหายไทย
เจอสร้อยแน่เลย เอ้ยเจอได้ไงวะ
เจอยังไงหรือเก็บไว้อ่ะ
กูเจอตกในป่า เก็บไว้ดีๆแล้วกัน
อยู่
ไม่งั้นกูจะมาเอาคืน
กำไรเมื่อกี้
อย่าหวังเลยพี่
<laughs> อย่าหวังเลยพี่
ถ้าสารวัตรกับมินปิ๊งกันนี่ก็คงน่าสนใจเหมือนกันเนาะ
วันนี้วันอะไรวะ
ไม่ สารวัตรเป็นของไทม์
เปิดโทรศัพท์ดูดิ
และไทม์เป็นของสารวัตร นี่มินก็ได้กับน้องสารวัตร
เออใช่ลืม แต่ก็คิดเล่นๆน่ะถ้าเกิดว่ามินกับสารวัตรได้กันมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ขอให้เป็นวันที่ดี
I'm just imagining
กูไม่มีอะไรจะให้มึงเป็นที่ระลึกอะ
โอ้ยต้องใส่นาฬิกาของมินด้วยอ่ะ
มึงเป็นของขวัญให้กู กูจบ
ใส่ด้วยอ่ะ
สรุปมินเป็นคนดี
ดูแลให้ดีๆด้วย
เข้าไปอย่างนี้เลยเหรอ
เข้ามาทำไมเนี่ยกูจะอาบน้ำ
กูก็อาบด้วยไง
กูรู้ว่าคนอย่างมึงไม่ต้องการแค่อาบน้ำหรอก
ประหยัดน้ำประหยัดน้ำ
สบายดีไหมคิดถึงจัง พ่อคนขึง
อุ๊ยมีคน message มา
ผู้หญิง message มาตอน 3 ทุ่ม 43
แปลว่าผู้หญิงอยากได้ปะ
ทำไมไม่โหยมีแต่อะไรก็ไม่รู้ว่าเขาก็อาจจะอยากมาคุยคิดถึงอะไรเงี้ย
ก็ มัน แต่มันดึกมากนะในการ message มาหรือว่าอยากจะกลับมาคืนดีเอาว่าต้องเป็นแฟนเก่าหรือว่าเป็นอะไร
ยัง มั้ง ไม่ซีเรียสจังเลยอ่ะ
ไม่ได้ซีเรียสเลยมีคนบอกว่าใน React อ่ะไม่พูดอะไรเลยอยู่พูดอยู่คนเดียววันนี้ก็เลยพยายามจะพูดเยอะๆหน่อยอ่ะ
ไม่ต้องฝืน
ไม่ได้ฝืนก็พยายามจะพูดเยอะขึ้น หรือว่าเรานั่งเงียบๆดูไปเรื่อย
ฮ่าฮ่า พูดได้ ตอนนั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ปะ
ๆตอน13ตอนสุดท้ายใช่
โอ้ยแล้วเราจะใช้ชีวิตต่อกันยังไงเนี่ย
นั่นสิ
รู้สึกไงบ้างไอ้ไทย ไอ้ไทย
เท่เชียวนะคนขึมของเรา
อะไรอ่ะ
อ้าว น้ำแล้วเหรอ
แพม
เดี๋ยวเราไปซื้อให้
ไม่ต้องหรอกมึงนั่งเลยเดี๋ยวพวกกูไปซื้อเอง
พวกมึงซ้อมไปเถอะ เดี๋ยวกูไปซื้อให้
เอาแล้ว
กูเอาน้ำแร่นะน้ำเปล่าไม่กิน
สืบอีกแล้ว
<laughs> เรียกสปอนเซอร์สุดฤทธิ์อะ
ขอโทษนะคะ
ชอบจังเลย
ไม่ทราบว่าห้องดนตรีไปทางไหนอะคะ
อุ๊ย
อ๋อ ทางนู้นนะครับ พอดีผมกำลังจะไปเลย
อ๋องั้นเราไปด้วยได้ไหมอะคะ พอดีเพื่อนเราซ้อมดนตรีอยู่อะ
เพื่อนคนไหนอะครับเผื่อผมรู้จัก
สารวัตร
สารวัตรอะค่ะ พอจะรู้จักไหมคะ
แพมพิชชา
ครับผมเอง
อันนี้แพม เพื่อนสนิทกูตอนม.ปลาย แพม อันนี้เพื่อนกูมา
แหม ไม่เคยบอกเลยนะมีเพื่อนน่ารักขนาดเนี้ย อยากฟังเพลงรักสักเพลงไหมครับ เออไม่อยากฟัง
หึ
แหม เห็นคนน่ารักไม่ได้เลยพวกนี้
แล้วมาทำอะไรแถวเนี้ยแพม
อ๋อ
พูดเพราะมากเลยอ่ะ
เราซิ่วมา กะว่าจะมาเรียนที่นี่
อืม
เอาแล้วเอาแล้ว
แพม ช่วงนี้เราไม่ค่อยว่างอะที่ต้องซ้อมแข่งประกวดด้วยไม่มีเวลาซ้อม
ชอบทุกคนหันหนีหมดเลยอ่ะ
สารวัตรเราสามารถมาขอถึงที่นี่เลยนะ
หนูแบบ ทายกำลังจะวีนแตกอ่ะ
ช่วยเราหน่อย นะ เราจะมีที่เรียนหรือไม่มีก็ขึ้นอยู่ที่แกเลยนะเว้ย นะ ช่วยเราหน่อยนะ นะ ช่วยหน่อยนะ
พิงแล้วนั่งสบายสบายพิงพิงพิง
ฮะ ไม่อยากตั้งใจดูเดี๋ยวก่อนกำลังตั้งใจดู
พิง
นี่ก็อยากรู้จริงๆ
เขากินกูต้าเล่นกันเหรอ
มึงกินกับเขาด้วยเหรอ
จะได้ผิวดีหน้าใสมึงไง
โอ๊ต เวลาเขากินอะไรหรือดื่มอะไรเราต้องดื่มวู้ดดี้ซีล็อกวิตามินซี
อ๋อ ผิวดีหน้าใสสุขภาพดี
ของเราก็เหมือนกันวิตามินซี
อิมมูนดี
ผิวดี ภูมิคุ้มกันก็มี
แล้วก็ขวดสีเขียวล็อกวิตามินไว้ข้างใน
ไอ้เทมขอไว้อะ พอดีช่วงนี้กูซ้อมหนักด้วยลงแข่งเดือนหน้าก็โชว์
แล้วช่วงนี้ยุ่งขนาดนี้ ทำไมต้องไปสอนกีตาร์ให้มันวะ
เขาจะสอบแล้วมึง มาช่วยกันไม่ได้ด้วย นี่เดี๋ยวกูจะไปสอนที่ห้องชมรมไปกูปะ
เออ
อร่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
อืมเนาะ
เดี๋ยวกูมีนัดกับไอ้เผือกอัดคลิปรีวิวอาหารลงเพจมึงอีกอะ
จริงเหรอวะ
อืม ทำไมวะ
ช่วงนี้มึงแปลกๆมีอะไรบอกกูได้นะเว้ย
คิดมาก มึง รีบไปเถอะ
ทำไมทางแปลกๆอะไรอ่ะ
เออ
อ๋อเรื่องแพมแน่เลย
ไปนะ
อืมเอากูต้าไปด้วย He's obsessed. ฮะ โอ้มันเขียนว่าสารวัตร and Pam
ปิ๊ก ก็คงเป็นแฟนเก่าแหละ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเพจไม่อร่อยแต่ต้องแดกเพราะมัน วันนี้นะครับอยู่ที่ร้านข้าวต้มกุ้ยในตำนานนะครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมคนเดิมเสมอมานะครับที่เป็นในตำนานเพราะว่าร้านแถวเนี้ยมันอร่อยหมดเว้ยมีแค่ร้านเนี้ยไม่อร่อยไม่รู้อยู่ไปได้ไงนานขนาดนี้
มันถูก ไอ้ฟง
จานนั้นก็เป็นแค่เรื่องเล่านะครับ เพราะว่าหน้าตามันดูน่ากินมากเลย
น่ากินตายอะมึง ว่าเราเลิกถ่ายแล้วมานั่งกินกันดีกว่า ไม่งั้นมึงได้ตายแน่
ดูทายสิ
โอ้ไม่มีบทพูดอีกแล้วอ่ะ <laughs> มีบทพูดแล้วเว้ยนิดนึง
กินก็ตายแล้วเนี่ย
นี่มึงถ่ายรีวิวกับไอ้เผือกทีไรเสียวโดนตีนทุกทีเลยเนี่ย
<laughs>
อึ้ง
เป็นไรเปล่า
อึ้ง
หาย ฮะ
คิดถึงแฟนอยู่
คิดถึงแฟนเก่าแฟน
พอดีกูมันก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่ของเก่ามันชนะของใหม่ อะไรวะ
<laughs> ฟงฉลาดตลอด
รักแร้ไง
หลักแรก
โอ้ย รักแร้ฟงอะคิดลึกตลอดเลยอ่ะ
คนเราแม่ง ฝังใจกับรักแร้ทั้งนั้นอะ รักแรก
รักแร้
<laughs>
ไม่เชื่อมึงดูดิ พอเราไม่รักคนต่อไปเนี่ย
อยู่คือรักแร้ของไอ
เราก็มักจะเลือกคนที่มีอะไรคล้ายๆกับรักแร้ของเราสักอย่าง
รักแรก
รักแร้ ทำไมต้องชูชูด้วยอ่ะ
ไอ้ฟังฟงอยู่
กลายเป็นแฟนอยู่นะก็ต้องมีสิทธิ์พูดอ่ะ
กูว่า ครั้งแรกของชายอ่ะมันก็เป็นลูกคุณหนูใช่ปะ
นี่โอมีบทพูดแล้ว
พอรักครั้งต่อๆมาแม่งก็เป็นแนวเดิมตลอดเลยอ่ะ ใช่ปะวะ
ซีรีส์เขาไม่มีบทพูดนะเพิ่งได้ฟังเนี่ยอดฟังเลย
เชี่ยกูต้องกลับไปเช็คกับแฟนกูแล้วบอกว่าวะคือมันเอากูไปเป็นตัวแทนใครสักคนอะ ไม่แดกแม่งแล้วเชี่ย
เขา
ที่มึงบอกว่า มึงไม่เคยมีแฟนอะ
คนชอบบอกว่าเราอะคุยกันไปเรื่อยๆแล้วก็เลยไม่รู้เรื่อง
แล้วมึงเคยแอบชอบใครบ้างปะ
อ๋อ
ใครวะ
ก็คงเรื่องจริง
เพื่อน
ชอบคุย
มปลายกูอะ
อันนี้แพน
ก็บางทีก็อยากคุยเน
เพื่อนสนิทกูตอนมปลาย
อยากคุย
าะ
ไม่สนใจสาย นะ
อยู่ว่าเป็นแฟนเก่าปะ
อย่าให้นิ้วนางมันโดนสายนี้
น่าจะ
จำไม่ได้เลยเหรอ
ถ้าเราไม่รักครั้งต่อไปเนี่ยเราก็มักจะเลือกคนที่มีอะไรคล้ายๆกับรักแรกของเราสักอย่าง
โอ้ย
วันหลังตัดเล็บด้วยกลับมาเล่นกีตาร์ไปตัดเล็บหน่อย กดแน่นๆหน่อย
โอ้ยเดินหนีเลยอะ อะไรวะ
กดดี
กูว่ากูกลับพี่เขาดีกว่าวะ
เอ้า
อ้าว no
อะไรวะ
สงสารแม่น่ะ
อืม
พี่ไทยงงเปล่า
ที่ผ่านมา ผมนึกว่าเราจะไปด้วยกันได้ดีซะอีก โชคดีนะพี่
อืม
จบกัน
ไป
สงสารน่ะแมนน่ะ
อืม This guy looks like a prick.
อืม
อืม
ทำอะไรวะ
มึงเป็นไรเนี่ยมึงซึม ไม่สบาย
เปล่า กูสบายดี
จริงเหรอวะ
โอ้ยดูแลเขา
ให้อะไรอะ
นี่สารวัตรเขาเห็นคอมเมนต์ว่าอาทิตย์ที่แล้วใส่กางเกงขาสั้นสั้นสั้น
เออนี่ กินข้าวกันดิ
วันนี้เลยเต็มยศเลยอะ
วันหลังเป็นอะไรมึงก็บอกกูดิ
โอ้ เขาดูแลกันดีดี
อืม
รู้ปะเนี่ย
อ๋อ อืม
กูปิดไฟแล้วนะ
น่ารักอะ
เออมึง
อืม อืมอืม
เราไม่ได้อัดคลิปเล่นกีตาร์กันมานานแล้วนะ
เออ
คืนนี้จัดสักเพลงไหม
นอนดูดีกว่า
แต่นี้มันดึกแล้วนะ มึงไม่ค่อยสบายด้วยอ่ะ วันหลังนะ
อืม อืมน่าจะขอที่นอนใส่ซะงั้น
เรียนนอนนะมึงฝันดี
ไอ้วัด อืม ไม่ยอมนอนอ่ะ
ไอ้วูบหลับไปอ่ะ
ได้
ตายละ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเอาไว้
ยังไม่มีอะไรเลย
กูน็อกไปเลย
ได้ปะ
มึงเล่าเหมือนกันเว้ย
ว่า ของเราคนเดียวเราบอกให้
<laughs> ง่วงเหรอ
เมื่อกี้วูบหลับไป EP นี่มันแบบ
เนิบเนิบ
เนิบๆอ่ะ ดูท่านอนของสารวัตรสิ เหมือนยูเลยอ่ะที่รัก
ทำไมอ่ะ
นอนอย่างเงี้ย
กินไว้ครึ่งเตียง เฉียงเฉียงเนี่ย
โอเคครับ
ไม่ควรนอนเอาโทรศัพท์วางไว้ตรงนั้นนะคลื่นมันจะแบบมาใกล้หัวจะแบบนอนหลับไม่สบาย
อ้าว ยังปวดอยู่เหรอมึง
อืม ท้องมัน ตื้อๆว่ะ
อืม
อยากจะอ้วกแต่แม่ง อ้วกไม่ออกอะ
ท้องเหรอ
วันนี้มึงพักก่อนนะ เมื่อคืนมึงก็ไม่ได้นอน
มึงรู้ได้ไงวะ
สังเกต
กูเห็นมึงเปิดเพลงฟังทั้งคืนเลยอะ กินอะไรปะ
He notices all the small things.
เดี๋ยวกูไปซื้อให้เอาโจ๊กไหม
ดู detail
เฮ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวกูจัดการเอง มึงรีบไปอาบน้ำเถอะ สายแล้ว
แต่กูโดดดูมึงได้นะ
กูแค่ท้องอืดไม่ได้เป็นไส้ติ่ง มึงรีบไปเถอะ
กูเป็นห่วง
กูโอเค มึงรีบไปเถอะ
ชัวร์นะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่มีอะไรกันเลยเนาะ
อืม เขาไม่มีตั้งแต่ เริ่มซีรีส์แล้ว
มีแล้ว
ก็ไม่ได้โชว์ให้อยู่ดูไง
มีแต่ว่าแต่อย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีไงช่วงเนี้ยดูแห้ง
ป่วย สารวัตรไปสนใจแพมด้วย
สรุปเรื่องที่เราต้องระวังที่สุดอะคือรักแรกใช่ปะ
เพื่อนมึงโดนรักแรกแย่งแฟนเหรอ
อืม ก็ไม่เชิงอะ
งั้นกูว่านะ ให้เพื่อนมึงไปถามแฟนมันตรงๆเลยดีกว่า
เฮ้ย ไม่ได้ดิ ถ้าถามไปแล้วอะนะ แม่งไม่มีอะไรอะแม่งดูงี่เง่าเลยนะเว้ย
ๆอืม
ฟงฉลาดตลอด
แต่เก็บไว้ไม่เครียดตายห่าเลยเหรอวะ
ก็จริง
ถ้าคนมันไม่รักเราอะมึง
เออ
จะถามหรือไม่ถามอะ
เพื่อนฉลาดมากเลย EP นี้
สุดท้ายเขาก็ไปอยู่ดีปะวะ
Who is he calling?
สารวัตรถามเลยตรงๆสารวัตรอยู่กับแพมแน่เลย โอ้แล้วโทรศัพท์ไปอีก
โทรหากูไหมวะ
โอ้
ทำไมมึงมาเร็วจังวะ
กูโดดซ้อมมาดิเป็นห่วงมึง นี่กูซื้อโจ๊กมาฝาก
อ่า
ไม่ต้องห่วงนะกูบอกพวกไอเทมแล้วไม่ได้ว่าอะไร
สารวัตรใส่เสื้อลายเนี้ยหล่ออ่ะ
ใส่อะไรก็หล่อ
แต่ชอบลายเนี้ย
อะไรวะ
ฮะ อ๋อ so cute
อืมไม่ต้องพูดอะไรเยอะแค่กอดก็
so cute
แพมเป็นรักแรกของมึงใช่ไหม
ไม่รู้ อุ้ย
อืม อ๋อ อยากให้แฟนเก่านี้ไปเร็วๆอ่ะ
เมื่อกี้เขาถามว่าแพมเป็นรักแรกของเธอเหรอใช่ป่ะ
ใช่ แพมเป็นรักแรกของกู กูเริ่มต้นจากเป็นเพื่อนอะ แต่กูไม่ได้บอกเขานะ
ทำไมวะ
น่าจะเพราะ กูไม่ได้รู้สึกกับแพมเหมือนที่ กูรู้สึกกับมึงตอนที่กูเจอมึงที่คอนเสิร์ต
อืม
หรือมึงแค่ไม่อยากเสียเพื่อน และเห็นกูเป็นแค่ตัวแทนของเขาอะ
No
มึงไปเอาความคิดบ้าๆอย่างนี้มาจากไหนวะ
ก็ กูเห็นกูกับเขามีอะไรเหมือนกันหลายอย่างอะ
มึงกับเขาอะนะ
ไม่เหมือน
ไม่เห็นเหมือนเลย
<laughs>
ก็กูไปดูไอจีเขา
รู้อีก
เขาก็กินบูฮาวาย
เขาชอบกินกาแฟ วันนั้นกาแฟหมดเขาเลยสั่งบลูฮาวายกิน
เขาชอบกีตาร์
เขาอะชอบเล่นกีตาร์ แต่มึงอะไม่ได้ชอบไม่ใช่เหรอที่มึงเล่นเพราะมึงอยากมาใกล้กูไม่ใช่ไง
<laughs> รู้อีก
เขาชอบดูวงสครับ
เขาอะชอบทุกวงวันนั้นที่เขาไปดูคอนเสิร์ตเพราะไอ้แมนมันลากไป แล้วก็ มีมึงอยู่คนเดียวแหละมั้งที่ชอบอยู่วงเดียวอะและที่สำคัญนะแพมอะปกติ แต่มึงอะเป็นบ้าอะไรคิดว่ามึงคิดนี่เป็นตุเป็นตาเลยนั่นน่ะ ควายน้อย
เอ๊ะ
น่ารัก
ชอบเวลาสารวัตรเป็นแบบเนี้ย
เออกูขอโทษ กูงี่เง่าเองแหละ
แล้วมึงรู้ป่ะ อะไรที่มึงกับแพมต่างกันที่สุด
อะไร
วันหนึ่งอะนะ แพมเขาอาจจะ ไปเป็นของใครก็ได้เว้ย แต่สำหรับมึง
ตกใจนึกจะบอกเรื่องอื่น
ต้องเป็นของกูคนเดียวเท่านั้น
พี่นึกว่าเขาจะพูดอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ปล่อยให้กูนอนไม่หลับทั้งคืน มึงเอาน้ำตากูคืนเลย
ร้องไห้อ่ะ งั้น วันนี้เดี๋ยวกูจัดให้มึง
ร้องไห้ด้วยอ่ะคือ
น้ำตาอีกรอบ
มึงแม่งหื่นตลอดเลยนะ
<laughs>
เออแล้วมึงไม่ต้องไปซ้อมเหรอ
กูบอกพวกไอ้เทมแล้วไง
จัดตลอด
แล้วกูก็ อยากอยู่กับมึงบ่อย
กูโอเค ไม่เป็นไรเว้ย มึงไปซ้อมดิเดี๋ยวกูไปด้วย
เอางั้นเหรอ
อืม
ก็ได้ ดีเหมือนกัน ไม่ต้อง เดี๋ยวกูหยิบเอง แค่นี้มันก็ปวดท้องอยู่แล้วนี่
หึ
หยิบของหนักๆมันก็ปวดกว่าเดิม
อะไรอะ
โน้ตเพลงที่เขียนให้แพมแน่เลย
นี่คอร์ดเพลงที่มึงแต่งเหรอวะ
เออ ของไอเทมมันอ่ะ สงสัยติดมากับกูมั้ง
อะไรอ่ะ
รีบไปเถอะไปเดี๋ยวสาย
ดูลุกลี้ลุกลนอ่ะ
เออ
อ้าวแพม มาทำอะไรอ่ะ
ก็วันนี้เรามีนัดซ้อมดนตรีกับแกไง ไม่ใช่เหรอ
เรานัดแกพรุ่งนี้ วันนี้มีซ้อมดนตรีทั้งวันเลย
แต่ไหนๆเราก็มาแล้วอ่ะ เราขอคุยเรื่องเพลงที่จะใช้สอบกับแกแป๊บนึงได้ปะ
เอาละสิ
เฮ้ยไปคุยกันก่อนก็ได้ กว่าจะซ้อมอ่ะอีกตั้งครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวกูเอาของไปเก็บให้ก่อนก็ได้เว้ย มา
ขอบใจนะ
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะอยากฟังเพลงที่แกแต่งให้เราละ
อืม อืม โอ้ยนายทำลายจิตใจทายกันแบบนี้
โอ้ my god
อืม
EP นี้มันแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนดู MV ยาวๆ
แล้วเพลงนั้นแต่งยากปะ
จริงๆเนื้อเพลงมันยังไม่ค่อยเรียบร้อย
ไม่เป็นไรเราเข้าใจ แต่งเพลงสักเพลงมันก็ไม่ได้ง่ายอะเนาะงั้นเอาอย่างนี้ไหมให้เราลอง guide concept ที่เราอยากได้ให้แกเผื่อแกจะแต่งเพลงง่ายขึ้น คือเราอยากจะได้เพลงรักสักเพลงอะที่พูดถึงเพื่อนสนิทสองคน สนิทกันมาก จนเขาชะล่าใจอะ
อืม
แล้ววันหนึ่งเพื่อนสนิทคนนั้นก็ไปสนิทกับคนอื่น อะไรอะไรที่เขาเคยทำด้วยกันก็เปลี่ยนไป เขาเลยเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วเขารักเพื่อนคนนั้นมากแค่ไหน แล้วเขาก็พร้อมที่จะทำทุกอย่าง
มาทำไม
เพื่อที่จะให้เพื่อนคนนั้นกลับคืนมา
อ๋อ
หนูมาทำไม
นี่แพมไม่ได้จะพูดถึงเรื่องเพลง แต่แพมพูดถึงเรื่องเราใช่ปะ
Yeah ใช่ อืมใช่ ใช่ ใช่ ใช่
มึงว่าคนไม่เคยมีความรักเนี่ยแต่งเพลงรักได้ปะวะ
มึงจะแต่งเพลงรักเหรอ
ประมาณมั้ง
เข้าใจละที่มึงยอมช่วยแกล้งจีบกูเนี่ยก็เพราะมึงจะหาประสบการณ์ไปแต่งเพลงใช่ปะ
ตายละ
คิดงั้นเหรอ
คิดเยอะจัง
ใช่ปะ
ว่าหาเพื่อนไปแต่งเพลงให้คุณแพมเนี่ยนะ
เออ ทานคิดเยอะไปละ
ตาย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 
เยอะไปละ
เยอะไปอ่ะ
ที่รัก EP นี่เหมือนไอ้ทำสุกนะ
โอ้ยปวดหัว
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะอยากฟังเพลงที่แกแต่งให้เราแล้ว
โอ้ยไม่ได้ ถ้าอย่าคิดเยอะถ้าอย่าคิดเยอะเดี๋ยว
ทายเนี่ยจะเป็นโรคปวดหัวนะ
ใช่
คิดตลอดเวลา
มันยังทันไหมที่เราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอะ
ออกมา
ถ้าจะคิดเยอะไม่ได้โอ้ตายตายตาย
ฮะ
เรารักแกอะแล้วเราก็รู้ด้วยว่าแกก็รู้สึกเหมือนกัน
ทายอย่าเดินหนีทายคุยให้รู้เรื่องตัว
อืม
ไม่ใช่สิ
อาการขนาดนี้เลยเหรอ โอ้
broken heart เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าเพิ่งเยอะสารวัตรมาดูแลหน่อย come on
โห วินเล่นดีมากเลยอ่ะ
เล่นดีมาก
โอ้วินเล่นดีมากอ่ะ โอ้ไม่ร้องไห้นะสงสารทายจบไปแล้วอีกหนึ่งตอน
ตอนหน้าตอนสุดท้ายแล้วเหรอ
เอาว่า EP นี้เป็นยังไง
งงงเศร้าเศร้า
มันแบบ
แต่ว่าถ้าเกิดยิ่ง EP เนี้ยเศร้าแปลว่าใน EP หน้าจะต้องฟินสุดชีวิต
ใช่เลยอ่ะไม่อยากเชื่อเลยว่าดูไปก็หลับไปไม่รู้หลับอีท่าไหนอาจจะเหนื่อยแต่ถ้าเหนื่อยหรือเพลียต้องตบด้วย Woody ซีล็อก สดชื่นละเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าตอนสุดท้ายแล้วของคั่นกู